สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูถุงเงินและ aksononlearn วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1อ่ะ Are you ready? If you ready, say "Oh yes." One more time. Are you ready? Say "Oh yes." ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะคะ ครูก็มีคำถามอยากจะถามนักเรียนว่า เนี่ยเป็นคาบแรกใช่ไหมที่เราได้ขึ้นมาเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในวิชาภาษาอังกฤษเนาะนักเรียนคิดว่าคาบแรกของวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเราน่าจะได้เรียนเรื่องอะไรเป็นเรื่องแรกๆคะแน่นอนอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดถูกไหมก็คือเรื่อง back to school เปิดเรียนของเราเนี่ยเองทีนี้ในการเปิดเรียนของเรานะคะ ก็จะมีวิชาต่างๆ มากมายเลยที่เราจะได้เรียน และนักเรียนรู้หรือเปล่าว่าวิชาเหล่านั้นเนี่ยเรียกว่าอะไรเดี๋ยวครูวันนี้นะคะครูมีคำศัพท์วิชาเรียนเนี่ยมาฝากนักเรียนคำศัพท์เหล่านั้นเนี่ยนะคะ เราเรียกว่า School subjects คำว่า school นะคะ ง่ายๆเลย เรารู้กันอยู่แล้ว แปลว่าโรงเรียน ส่วน subject เนี่ยแปลว่าวิชาSchool subject รวมกันก็คือวิชาที่เราเรียนในโรงเรียนหรือว่าเรียนในห้องเรียนนั่นเองนะคะ ครูมีทั้งหมด 10 วิชา เดี๋ยวให้นักเรียนลองฟังแล้วก็ออกเสียงตามดูนะคะคำที่ 1
English.
English วิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง คำที่ 2
Geography.
Geography วิชาภูมิศาสตร์นะคะ คำที่ 3
Music.
Music วิชาดนตรี ค่ะคำต่อไปนะคะ
History.
History คำนี้แปลว่าวิชาประวัติศาสตร์นะคะถ้าเรียนกับครูถุงเงินแล้วเนี่ยจะไม่ออกเสียง history เด็ดขาดนะคะ เราจะออกเสียงว่า history อีกรอบหนึ่งนะคะ
History.
History ต่อไป
Information and Communication Technology, ICT.
Information and Communication Technology ICT ภาษาไทยเราเรียกว่าวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเรียกชื่อย่อกันว่า ICT ICT ประมาณนี้นะคะคำต่อไป
Maths.
Maths วิชาคณิตศาสตร์นะคะ
Science.
Science คำนี้แปลว่าวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะคำต่อไป
Art.
Art วิชาศิลปะนะคะ
Physical Education, PE.
Physical Education PE วิชานี้คือวิชาพละศึกษาค่ะ แล้วก็คำสุดท้าย
Design and Technology, D&T.
Design and Technology หรือว่าเรียกสั้นๆนะคะ D&T วิชาออกแบบแล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ทีนี้หลังจากที่เรารู้คำศัพท์กันไปแล้วเนี่ย รู้คำศัพท์แค่อย่างเดียว ไม่สามารถทำให้เราสื่อสารกับใครได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลองเอาคำศัพท์เนี่ยไปใส่ในประโยค เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้ว่าเราต้องการที่จะสื่อสารอะไร ค่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มีคนถามเราว่า "What's your favorite subject?" คำว่า school subject ในที่นี้นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือวิชาเรียน วิชาที่เราเรียนในโรงเรียน Favorite คำนี้ออกเสียงว่า favorite แปลว่าที่ชื่นชอบนะคะ รวมกันแล้วเนี่ยก็คือวิชาที่ชื่นชอบของเราคืออะไร ทีนี้ถ้าเราจะตอบเขานะคะ เราก็ตอบได้ว่า my favorite school subjects are สมมติของครูให้ก่อนก็คือ my favorite school subject are English and art ครูชอบ 2 วิชานะคะ ก็เลยใช้ English and art แต่ว่าถ้ามีคนที่เขาชอบวิชาเดียว เขาก็อาจจะเปลี่ยนนะคะจาก are เป็น is ได้ก็คือ my favorite school subject is English แค่นี้พอจบได้นะคะอ่ะต่อมามาดู I'm good at I'm good at good at คำนี้นะคะ แปลว่า เก่งค่ะ เก่ง I'm good at คือฉันเก่ง เก่งในอะไร เก่งในวิชาอะไรเราก็บอกเข้าไปนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นครู ครูก็จะบอกว่า I'm good at art ครูเก่งวิชาศิลปะนะคะ แต่ว่าถ้าครูจะบอกเขาว่าครูไม่เก่งครูไม่เก่งวิชานั้นนะคะ ครูก็จะเพิ่มคำนี้เข้าไป นี่คำว่า not นะคะ ใส่เข้าไปเลย I'm not good at ครูไม่เก่งวิชาอะไรดีอย่างเช่น art ครูไม่เก่ง art ครูก็บอก I'm not good at art ครูไม่ถนัดเลยนะคะวาดรูปไม่สวยเท่าไหร่ ก็เลยบอกว่า I'm not good at art ทีนี้หลังจากเราลองเอาคำมาใส่ในประโยคดูแล้ว มันก็พอที่จะสื่อสารได้บ้างแล้วนะคะ ว่าเราเก่งอะไรไม่เก่งอะไรชอบอะไรค่ะ ทีนี้เรามาลองดูหน้าถัดไปกันนะคะ หลังจากที่เราได้ลองเติมคำในประโยคดูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองเอาประโยคดังกล่าวนั่นน่ะมาลองดูซิว่าเราจะอ่านข้อมูลในกรอบนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยลองเดาก่อนให้เดารูปก่อน สังเกตนะคะ รูปข้อ A มีผู้หญิงสองคนคุยกันก็น่าจะยิ้มแย้มซะด้วยนะคะมาดูข้อ B สองคนนี้น่าจะไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่า น่าจะไปไหนไหมมาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ รูป C น้องผู้หญิงคนนี้เขากำลัง มองอะไรอยู่ มันเหมือนมีจออะไรบางอย่างให้เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ น้องผู้ชายรูปสุดท้ายนะคะ รูปดี เหมือนจะมีเขาใช่ไหมแล้วก็จะมีเหมือนเพื่อนร่วมห้องอีกนิดหน่อยหลาย ๆ คนข้างหลังตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวลอง match กล่องข้อความกับรูปภาพดูนะคะ กล่องข้อความแรกเขาบอก My name's Brenda. I'm 10 years old. I'm from London, England. In this photo, I'm in my ICT class. ได้เลย ICT class คำนี้ รูปไหน ที่เหมือนอยู่ในห้อง ICT บ้าง แน่นอนค่ะ ติ๊กตอก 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 ข้อ C นั่นเอง แล้วก็เขียนไปเลย 1 ตรงนี้ มาดูกล่องข้อความถัดไปเขาบอก Hello, I'm Miguel and I'm 9 years old. I'm from Monterrey, Mexico. This is a photo of me in my English class with my classmate. My classmates ไหนรูปไหนเหมือน classmate มีเยอะๆ แน่นอนข้อ D นะคะ classmate เนี่ยเห็น 2-3 คนด้านหลังของเขานะคะ โอเค ทีนี้มาดูกรอบถัดไปนะคะ กรอบสีชมพู เขาบอกว่า Hi, my name's May. I'm 12 years old. I'm from Tokyo, Japan. My favorite subject is science. I'm good at badminton. This is my friend Lin. เขาบอกว่าเขามีเพื่อนนะคะ มันจะต้องเป็นรูปภาพ 2 คนแน่นอน ทีนี้มาดูต่ออีก Her favorite subject is maths and her favorite sport is basketball. In this picture, we are on a school trip. School trip มันจะต้องไม่ใช่ที่โรงเรียน และเราก็เห็นชัดเจนมากนั่นก็คือข้อ B นั่นเอง เหมือนเขาจะไปเที่ยวกันนะ เป็น school trip ป่ะ ต่อมากรอบที่ 4 นะคะ My name is Maria. I'm 13 years old. I'm from Madrid, Spain. My favorite subject is history and my favorite sport is basketball. This is my best friend Nelly. ต้องเป็นกรอบที่มีเพื่อนอีกแล้วอะ เหลืออยู่กรอบเดียวแล้วปะ ข้อ A นั่นเอง เอา 4 ไปเติม โอเค ทีนี้หลังจากที่เราลอง match รูปภาพกับกล่องข้อความแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เราพอรับรู้ได้บ้างว่า เนี่ยบทความนี้น่าจะพูดถึงอะไรนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ย หาคำตอบให้กับข้อที่ 2 หน่อย ข้อที่2เนี่ยเขาให้เราไปอ่านเนาะ แล้วก็เอาคำตอบเฉพาะจุดใช่ไหมเป็น เนื้อหาที่จะต้อง ไม่ต้องอ่านทั้งหมด เอาแค่ข้อมูลสำคัญจริงๆมาใส่ในแต่ละข้อนะคะ ลองดู ข้อที่ 1 Brenda's from from คำนี้นะคะ มีความหมายว่ามาจากแล้วก็หาดูว่า Brenda's from Brenda มาจากที่ไหนนะคะ สแกนหาอย่างรวดเร็วปึ๊บปึ๊บนี่ไง เจอเลยนะคะ I'm from London, England เขามาจากลอนดอนEngland นะคะ แล้วก็ตอบได้เลย London, England. Brenda's from London, England. ต่อไปข้อที่ 2 Miguel favorite sport is อ๋อ favorite sport นี่ไง คำนี้คือสิ่งที่เราต้องการจะหา เพราะฉะนั้นกวาดสายตาอ่านอย่างรวดเร็ว favorite sport อยู่ตรงไหน favorite sport favorite sport นี่เจอแล้ว favorite sport is football ถูกไหมคะ แล้วก็เอาฟุตบอลเนี่ยแหละไปใส่ ball อย่างนี้ได้ Miguel's favorite sport is football อ่ะข้อต่อไปข้อ 3 May and Lynn are on a นี่ไง สิ่งที่เราต้องการจะทราบคือเขาอยู่ที่ไหนใช่ไหม on a หาคำว่า on a โหคำนี้ง่ายมาก เจอที่ท้ายใช่ไหม ตรงท้ายๆนี่แหละ We're on a school trip เราก็ใส่ไป school trip ตรงนี้ โอเค ต่อมาข้อ 4 Science is my favorite จริงๆ จากตรงนี้เราก็น่าจะเดาได้แล้วนะว่ามันคือ favorite subject ถูกไหม เพราะว่า science คือวิชาวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเพื่อที่เราจะ make sure แล้วก็ไปหา สแกนหา ง่ายๆ แป๊บเดียว สแกนหา นี่ โอ้อยู่ไหน นี่ไง favorite Lin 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 oh my god May นี่ไง My favorite subject is science เมย์เขาก็พูดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นใส่ตรงนี้ว่า subject subject ใส่ t เฉยๆ ไม่ต้องมี s เพราะว่าเป็นวิชาเดียว โอเค ต่อไปข้อ 5 Maria is from มาจากที่ไหนนะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็พร้อมหาเลย keyword คือคำว่า from เนาะ from Maria is from หาเลย นี่เจอแล้ว I'm from Madrid, Spain แล้วก็เอาไปตอบเลยนะคะ Maria is from Madrid, Spain.
โอเค ต่อมาข้อ 6 Nelly's very good at good at คำนี้หมายถึงว่าเก่งในวิชาอะไร ถูกไหม แล้วก็หาเลยใช้ good at เป็น keyword นะคะ Nelly คือเพื่อนเนาะ Nelly อ่ะ เจอ Nelly หา good at ต่อ นี่ she's very good at drawing and painting เราก็สามารถเอาองค์นี้ไปตอบได้นะคะ เป็น Nelly's very good at drawing and painting โอเค ทีนี้เราก็พอจะรู้แล้วแหละว่า วิธีการอ่านแบบหาคำตอบเฉพาะจุดคือการสแกนเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องอ่านทั้งหมดนะคะ เอาแค่ keyword ไปหาข้อมูลสำคัญที่เราอยากหาก็พอ เพราะฉะนั้นนะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ย นำข้อ 3 กลับไปทำเองนะคะ ลองหาดูเขามีอยู่แล้ว keyword สำคัญที่เขาจะให้เราหาให้เนาะ นักเรียนก็ลองไปสแกนหาดูนะคะ โอเค ต่อไป ทีนี้หลังจากที่เราอะ เรียนรู้คำศัพท์มาตั้งเยอะแล้วแหละ วิชาเนาะ school subjects เรียนการเอาไปใส่ประโยค แล้วลองสแกนหาข้อมูลดูแล้ว ทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เนี่ยในกล่องที่เราอ่านเนี่ย เขามีการแนะนำตัว แนะนำตัวเขาบอกอะไรบ้าง เขาก็บอกชื่อเนาะ my name บอกอายุ I'm 13 years old บอกว่าเขามาจากที่ไหน from Spain อย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบอะไร my favorite subject เขาบอกอีก my favorite sports อย่างนี้นะคะ ทีนี้ ตรงเนี้ย ตรงที่เขาบอก I'm from Madrid Spain เนี่ย เขามีการบอกว่าเขามาจากประเทศอะไร แล้วข้อมูลนะคะ บางครั้งเวลาเราบอกว่าเรามาจากประเทศอะไรเนี่ย เรายังสามารถบอกได้อีกว่า ฉันเนี่ยเป็นคนเชื้อชาติอะไร ทีนี้มาดูอันนี้นะ ดู countries คำนี้ countries แปลว่า ประเทศ มาดูอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า nationalities คำนี้นะคะ แปลว่า สัญชาติ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะว่า ประเทศชื่อประเทศกับสัญชาติ คนละคำศัพท์กันนะคะ คือถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย ก็ประเทศไทยก็เรียกชาวไทย ประเทศจีนก็เรียกชาวจีน แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เปลี่ยนคำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น the UK มาเป็น พอเป็นสัญชาติแล้วเนี่ย เป็น British ทีนี้ครูจะให้นักเรียนลองฟังนะคะ ประเทศกับสัญชาติจับคู่กัน ลองเดาในใจก็ได้ แล้วทีนี้ก็ออกเสียงตามคลิปที่ครูเปิดให้ฟังแล้วกันนะ ใครออกเสียงตามคลิปนะคะ ขอให้เจริญเจริญเจริญนะคะ โอเค มาดูข้อที่ 1 เขาให้ตัวอย่างมาแล้วแหละ The UK
The UK. British.
The UK สัญชาติ British ประเทศถัดไป
The USA. American.
The USA ประเทศอเมริกานะคะ ก็สัญชาติอเมริกัน ประเทศต่อไป
Poland. Polish.
Poland Polish เห็นนะ ประเทศโปแลนด์ แต่ว่าสัญชาติ Polish มาทีนี้คำถัดไป ฟังนะ
Turkey. Turkish.
Turkey เป็นชื่อประเทศก็คือประเทศตุรกีเนาะ แต่ว่าสัญชาติคือ Turkish ประเทศถัดไปนะคะ
France. French.
ประเทศฝรั่งเศส ชื่อประเทศคือ France แต่ว่าถ้าเป็นสัญชาติ French โอเค อย่าใช้สับกันนะ อย่าใช้สลับกัน โอเค ต่อไปประเทศ
Russia. Russian.
Russia Russian บ้านเราก็รัสเซียใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ Russia Russian โอเค ต่อนะ
Italy. Italian.
Italy Italy แต่ว่าถ้าเป็นคนก็ Italian โอเค ต่อไป
Portugal. Portuguese.
Portugal ก็คือประเทศโปรตุเกสเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสัญชาติก็ Portuguese แต่ว่าอันนี้คุ้นๆไหม ไม่น่าจะคุ้นเท่าไหร่ ลองฟังดูนะ
Greece. Greek.
Greece Greek ประเทศ Greece คน Greek ไม่ใช่ประเทศกรีกนะ Greece โอเค ต่อไป
Mexico, Mexican.
ประเทศเม็กซิโกเรียกคนว่าคนเม็กซิกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ประเทศที่มีดาวแบบนี้ ธงสีแดงแบบนี้ โอ้โหจำได้ง่ายที่สุด ลองดูนะคะ
China, Chinese.
China ประเทศจีน แต่ว่าเราเรียกเขาว่า Chinese คนที่เป็นคนนะแต่ว่าประเทศไทยง่ายๆ ประเทศจีน ชาวจีน ใช่ไหมแต่ว่าภาษาอังกฤษ คนละคำนะคะคำสุดท้าย
Spain, Spanish.
ประเทศสเปน แต่ว่าถ้าเป็นสัญชาติก็ Spanish โอเค ทีนี้หลังจากที่เรารู้ทั้งชื่อประเทศเนาะ country แล้วเราก็จะมารู้ nationality ต่อไปนี้มันจะมี นี่ สามคนนี้นะคะ เขาจะมีข้อมูล เขาจะเป็นบทพูดแหละ ให้เราฝึกฟังนักเรียนนะคะ ฝึกฟัง เขาจะเว้นข้อมูลไว้แค่บางส่วน ก็คืออย่างเช่นคนแรกเนี่ยเขาจะเว้น age ก็คืออายุไว้นะคะ แต่เขาบอก name ชื่อ แล้วเขาก็บอกประเทศที่เขาอยู่นะ country ให้เราฟังแค่เอาข้อมูลเฉพาะตรงนั้นก็พอ ถามว่าต้องฟังให้ละเอียดให้ได้ครบทุกคำที่เขาพูดไหม ไม่จำเป็นนะคะ เอาแค่ข้อมูลที่เราต้องการเหมือนกันตรงนี้เขาเว้นชื่อไว้นะคะ เขาเว้นอายุแล้วเขาก็เว้นประเทศด้วย แต่ว่าคนที่ 3 เป็นยังไง เว้นชื่อ แต่ว่าให้อายุมา แล้วเขาก็เว้นประเทศไป สิ่งที่เราต้องหาน่ะ มันก็คืออันที่เขาเว้นไว้ ไม่ต้องฟังให้ได้ครบทุกคำนะคะ เอาแค่เฉพาะจุด ที่เราต้องการข้อมูลก็พอ เดี๋ยวครูจะเปิดรวดเดียวให้นักเรียนลองเติมก่อน แล้วเราค่อยมาเฉลยกัน โอเค
Hola, my name is Juanita Vasquez. I'm 12 years old. I am from Mexico. I'm Mexican.
Ciao, my name is Giovanni Davielli and I'm 10 years old. I am from Italy. I'm Italian.
Hello, my name is Samantha Miller. I'm 16 years old and I'm from the UK. I'm British.
โอเค ฟังกันทันไหมเอ่ยลองเติมกันลงไปนะคะ คือเราได้ยินอะไรเราก็เติมไปก่อนเนาะ จุดที่เขาต้องการให้เราหาข้อมูล ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะเขาพูดอะไร โอเค ทีละจุดก่อนอื่นข้อแรกเลยก่อนนะ เขาหาอายุใช่ไหมเตรียมฟังอายุ เตรียมฟังอายุ age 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 เขาบอกกี่ปีนะ อ่ะ
Hola, my name is Juanita Vasquez. I'm 12 years old.
ได้ยินไหม I'm 12 years old อ่ะ แค่นี้เลย คนแรกรู้แล้วเขาอายุ 12 ปีนะคะ ทีนี้เตรียมหู วอร์มหูรอฟังชื่อของคนถัดไป
I am from Mexico. I'm Mexican.
Ciao. My name is Giovanni Davielli.
Giovanni ได้ยินไหม Giovanni ต่อไปเป็นอายุใช่ไหมที่เราจะต้องหานะคะ
And I'm 10 years old. I am from Italy.
ได้ยินไหม And I'm 10 years old แล้วเขาก็บอกต่อไปอีก and I'm from Italy โอเค
I'm Italian.
เขาเป็นคนอิตาเลียนนะ
Hello, my name is Samantha Miller.
โอ้คำนี้ฟังไม่ค่อยชัดอีกรอบหนึ่งนะ
Name is Samantha Miller.
Samantha ได้ไหม Samantha โอเค My name's Samantha นะ ต่อไป
I'm 16 years old and I'm from the UK.
โอ้
I'm British.
I'm 16 years old and I'm from the UK. I'm British. โอเคนะ ทีนี้ พอเราได้ลองฟังแล้วเนี่ย skill การฟังเริ่มมาละ เริ่มรู้แล้วว่าอ่านก็อ่านเฉพาะจุด ฟังก็ฟังเฉพาะจุดเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวลองมาดูบทสนทนาในนี้ดูนะ ข้อนี้นะคะ ข้อ 6 บทสนทนาเหล่านี้เราเรียนมาแล้วล่ะ ตั้งแต่ต้นนะคะ Hello, what's your name? ตัวอย่างเขาให้มา Ricardo Where are you from? นี่ไง คุณมาจากที่ไหนก็ I'm from Spain ก็บอกได้ฉันชื่ออะไร ฉันมาจากที่ไหนนะคะ ทีนี้ก็ถามอีกเชื้อชาติแล้วก็ตอบไป Spain ก็เป็นคน Spanish ใช่ไหม แล้วก็มีถาม how old are you? I'm 12 years old ภาษาอังกฤษนะคะ มันคือทักษะ ถ้าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษมีวิธีเดียวเลยคือต้องฝึกฝึกฝึกแล้วก็ฝึก ลองเอาประโยคเหล่านี้นะคะ ไปลองฝึกพูดดูนักเรียนจะได้เก่งเก่งเก่งขึ้นไปนะคะ ค่ะโอเค ทีนี้เรามาดูข้อ 7 กันนะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่รวบรวมความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นเนาะเป็นประโยคที่เรียนมาแล้วทั้งนั้นแหละอ่ะเดี๋ยวไหนลองมาทบทวนดูหน่อยนะคะ My name's ตรงนี้คือชื่อของฉันเขาอยากให้เราเติมข้อมูลของเราเข้าไปนะคะ ให้เต็มประโยคนักเรียนก็ใส่ชื่อของนักเรียนเข้าไปตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้ I'm dot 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 years old จุดนี้เนี่ยเขาให้เราใส่อายุเข้าไปเนาะ แล้วก็ใส่ของเราเองเข้าไป I'm from from คือมาจาก มาจากที่ไหน ถ้าเป็นคนไทยก็ใส่ Thailand แต่ว่าถ้าเป็นมาจาก the UK ก็ใส่ the UK ทีนี้ I'm จุดๆๆตรงนี้ ก็คือให้เราบอกสัญชาติเรานี่แหละค่ะ ถ้าเป็นคนไทยก็ I'm Thai ถ้าเป็นคนอเมริกันก็ I'm American โอเค ทีนี้ต่อมา my favorite subject favorite ที่ชื่นชอบเนาะ subject ก็คือวิชา ชอบวิชาอะไร เขาให้เขียน เขาให้ is มา ก็คือเขียนวิชาเดียวนะคะ เขาไม่ได้ให้ are เขียนวิชาเดียวเท่านั้น ทีนี้ and my favorite sport is ตรงนี้ is ก็ใส่กีฬาชนิดเดียวเหมือนกัน ค่ะ ทีนี้ครูก็มีตัวอย่างของครูมาให้นะคะ เผื่อนักเรียนอยากจะได้ไกด์อะไรบางอย่างอ่ะ Hi, my name's Tungan and I'm 22 years old. I'm from Thailand. I'm Thai. เป็นคนไทยนะคะ เห็นสวยๆแบบนี้ก็เป็นคนไทยได้นะ My favorite subject is English and my favorite sport is swimming. จะสังเกตเห็นว่าครูใส่แค่วิชาเดียวนะคะ เพราะว่าเขาให้ is แล้วก็ใส่กีฬาชนิดเดียว เพราะว่าเขาให้ is มาเหมือนกัน ค่ะก็ก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะคะครูก็อยากจะขอทบทวนนักเรียนนิดนึงนะว่าเราเรียนคำศัพท์ในวิชาภาษาอังกฤษไปแล้วกี่คำ10 คำนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมไปฝึกแล้วก็ทบทวน 10 คำนั้นด้วยนะ แล้วที่สำคัญนักเรียนสามารถเอาคำศัพท์วิชา 10 คำนั้นนะคะ ไปใส่ในรูปประโยคที่ครูสอน ที่จะบอกว่าเราชอบวิชาอะไรได้ด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education